ชัดเจน สไปร์ทและอุงเอิงเผยสถานะล่าสุดสรุปเป็นแฟนหรือไม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นอย่างมากค่ะสำหรับคู่ของ สไปร์ท SPD กับยูทูบเบอร์สาวอุงเอิง ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าทั้งคู่นั้นกำลังคบกันอยู่หรือเปล่า ล่าสุดค่ะ สไปร์ท SPD และอุงเอิง ก็ได้เผยสถานะใน Patrick Walk โดยสไปร์ทนะคะก็ได้ชี้แจงว่าตอนวันเกิดของเอิงมีคนถามว่าเป็นอะไรกัน ผมก็พูดไม่ทันคิด ตอนนั้นถ่ายงานเยอะ วันนั้นก็เบลอกำลังคุยกัน แต่พูดผิดเป็นคบหาดูใจกัน เอิงก็หลังไมค์ว่าแกพูดแบบนั้นได้ยังไง ในใจเราก็คิดว่าเอิงไหนก็พูดผิดไปแล้วคบกันไปเลย เอิงบอกไม่ได้ เอาจริงจัง ผมรอโอกาสในวันที่ผมเป็นคนดีขึ้น ผมจะไปขออุงเอิง ที่ผ่านมาผมทำตัวไม่ดีกับอุงเอิงมาเยอะ เรื่องดราม่าทั้งหมดที่อุงเอิงโดนว่าสาเหตุหลักอาจจะมาเพราะผม เรียกว่าไม่ชัดเจนมาตั้งแต่แรก แต่ในความเป็นจริงเราตกลงกันว่าเราจะคุยกันไปเรื่อยๆ แต่เราก็มีกันแค่คนเดียวนะ ไม่ได้มีใคร แต่ทั้งผมก็ยังไม่พร้อม ถามเอิงก็ยังไม่พร้อมเหมือนกัน ถ้าดูแลเหมือนเพื่อนได้ ถ้าเป็นแฟนแล้ว ผมอาจจะดูแลอุงเอิงไม่ดี หนึ่งเลยผมติดเพื่อน เอิงก็รู้ว่าผมติดเพื่อนมาก พอจะคบกัน นอกจากนี้นะคะ สไปร์ก็ได้กล่าวว่าที่บอกไปวันนั้นทุกคนเข้าใจผิด ให้เขาเข้าใจถูกนั่นแหละ สักวันเมื่อตัวเองเป็นคนที่ดีพอ วันอาทิตย์เอิงขอเป็นวันของเอิง ผมก็ยังทำให้ไม่ได้ ผมก็ยังไปกับเพื่อน คิดว่าไม่ดีพอที่จะเป็นแฟนกันซึ่งอุงเอิงนะคะก็ได้กล่าวต่อว่าเรายังอยู่ในวัยที่สนุกกับเพื่อน ใช้ชีวิตแบบนี้ก็สนุกแล้ว เรื่องสถานะมันอยู่ที่เราสองคนว่าจะมีความสุขสบายใจที่จะคุยกันแบบนี้ดีแล้ว จะเป็นแบบที่สังคมอยากให้เราเป็นทำไม เมื่อถึงวันที่เราพร้อมจะเป็นไปตามนั้นเอง สุดท้ายนะคะ สไปร์ก็ได้ตอบสถานะตอนนี้ว่า คล่อมอยู่ตรงกลางระหว่างแฟนกับเพื่อน เป็นเพื่อนทำหน้าที่เพื่อนครึ่งหนึ่ง แฟนครึ่งหนึ่ง